สวัสดีครับ ผมปราณเวทครับ เราก็พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ทางช่องโหราสาระ style ปราณเวท ครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษก็คือท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีเมษหรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคม เป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจร ซ้ายมือเป็นภาพดาวจรณวันที่หนึ่ง ขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ในเดือนนี้นะครับจะมีดาวย้ายราศีกันอยู่หลักๆสามดวงครับไม่นับดาวจันทร์เลขสองได้แก่ เลขห้าครับดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีนะครับนะจะย้ายจากราศีมังกรนะเข้าสู่ราศีกุมในวันที่แปด แล้วก็เลขหนึ่งครับดาวอาทิตย์เลขสี่ดาวพุธนะครับจะย้ายจากราศีตุลเนี่ยเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับดาวสองดวงนี้ย้ายพร้อมกันเลยนะนะครับนะในวันเดียวกันในวันเดียวกันนะครับก็คือวันที่ สิบเจ็ดนะพฤศจิกายนดาวอาทิตย์และดาวพุธนะครับส่วนดาวอื่นๆยังคงโคจรอยู่ในราศีเดิมตำแหน่งเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนับตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับลักษณะการโคจรของดาวลักษณะอย่างนี้ก็จะส่งผลให้นะครับ การงานนะภาพรวมการงานของชาวราศีเมษนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะอะไรครับก็เพราะว่าเลขห้าเนี่ยนะครับดาวพฤหัสบดีนะซึ่งเป็นดาวแห่งโชคลาภและความสำเร็จตอนนี้โคจรอยู่ในภพ ราภะราภะคือโชคลาภความสำเร็จรายได้นะครับนะนะเพราะนั้นก็ยิ่งให้คุณนะดาวพฤหัสบดีก็ยิ่งให้คุณมากยิ่งขึ้นสำหรับชาวราศีเมษ นะครับนะแล้วก็ เลขเจ็ดเนี่ยครับดาวเสาร์นะดาวเสาร์โคจรอยู่ใน ราศีมังกรเป็นภพกัมมะกัมมะคือเรือนการงานนะครับเป็นเกษตรได้ตำแหน่งเป็นเกษตรเกษตรคือมีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นเป็นหลักเป็นฐานนะครับเพราะนั้น ในเมื่อดาวนะครับสองดวงนี้ทำมุมอย่างนี้นะครับก็จะส่งผลนะทำให้เรื่องของการงานเนี่ยนะจะประสบความสำเร็จดีนะจะประสบความสำเร็จดีนะครับมีเกณฑ์นะชาวราศีเมษนะครับมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะหรือมีเกณฑ์ขยับขยายปรับเปลี่ยนเรื่องงานนะครับซึ่งก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นดีขึ้นนะครับ งานที่เกี่ยวกับการเกษตรงานปศุสัตว์นะครับเหมืองแร่ป่าไม้นะงานอะไรที่เกี่ยวกับพืชนะเกี่ยวกับต้นไม้นะงานที่เกี่ยวกับของเก่าของโบราณนะสินค้ามือสองงานก่อสร้างรับเหมาก่อสร้างนะหรืองานที่เกี่ยวกับการผลิตและจำหน่ายวัสดุก่อสร้างก็ได้นะที่ดินอสังหาริมทรัพย์ด้วยกลุ่มนี้นะครับจะประสบผลสำเร็จดีและจะสร้างรายได้สร้างผลตอบแทนให้กับชาวราศีเมษได้เป็นอย่างดีด้วยเช่นกัน นะครับ อ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับ งานนะครับงานเก่านะเรื่องเกี่ยวกับการงานนะครับงานเก่างานที่เคยชะลอไปก่อนหน้านี้หรือว่าพักเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับในช่วงเดือนนี้นะครับในช่วงเดือนนี้นะก็มีเกณฑ์นะมีเกณฑ์มีเกณฑ์ที่จะขยับนะมีเกณฑ์ที่จะขยับดีขึ้นนะมีความคืบหน้านะการงานต่างๆมีความคืบหน้ามากขึ้นนะหรืองานอะไรก็ตามนะครับที่อยู่ในช่วงของการปรับปรุงแก้ไขพัฒนาก็จะมีความคืบหน้าและประสบความสำเร็จด้วยเช่นกันในช่วงนี้ นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับไอ้งานที่ค้างๆอยู่นะฮะค้างๆอยู่หยุดชะงักไว้เนี่ยเริ่มดีละเริ่มขยับดีขึ้นละนะครับ ส่วนทางด้านการเงินนะฮะการเงินภาพรวมเนี่ยนะภาพรวมการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าดีมากนะต้องใช้คำว่าดีมากในช่วงนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะอะไรครับตั้งแต่วันที่แปดพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะดาวพฤหัสบดีนะครับดาวแห่งโชคลาภและความสำเร็จโคจรอยู่ในอะไรครับราศีกุมราศีกุมเป็นลาภะนะครับและดาวเจ้าเรือนลาภะก็คือพระราหูเนี่ยเลขแปดนะฮะโคจรอยู่ในภพกระดุมพระ กระดุมพระคืออะไรทรัพย์สินนะคือทรัพย์สินฐานะการเงินสิ่งที่ได้มานะครับเป็นการดาวการเงินนะครับนะและดาวเจ้าเรือนการเงินนะซึ่งเป็นดาวศุกร์เลขหกเนี่ยครับดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวเจ้าเรือนกระดุมพระตัวนี้โคจรอยู่เลยครับ ราศีธนูนะราศีธนูภพสุภะสุภะคืออะไรสุภะคือความเจริญก้าวหน้า นะครับคือความเจริญก้าวหน้าคือความรุ่งเรืองคือความรุ่งเรืองนะครับเพราะฉะนั้นนะดาวสามดวงนี้นะครับสลับกันอยู่นะสลับเรือนกันอยู่ นะในทางโหราศาสตร์เราเรียกว่าปริวัติเกษตรในทางโหราศาสตร์เรียกว่าปริวัติเกษตรหรือว่ามหาเกษตรสลับเรือน สามเรือนนี้นะครับนะดาวเจ้าเรือนนะเจ้าเรือนภพสุภะก็คือดาวพระฤหัสบดีไปอยู่ที่ภพลาภะนะดาวเจ้าเรือนลาภะนะก็คือพระราหูไปอยู่ในภพกระดุมพระดาวเจ้าเรือนกระดุมพระไปอยู่ในภพของสุภะเห็นไหมฮะนะก็กลายเป็นอะไรครับกระดุมพระสุภะลาภะโอ้เป็นเรื่องดีๆนะอยู่ในภพดีๆทั้งนั้นเลยเพราะนั้นเนี่ยในในเรื่องที่เกี่ยวกับการเงินของชาวราศีเมษในช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมีเกณฑ์มีโชคมีลาภนะครับมีลาภรอยนะลาภรอยมีอาจจะเกิดจากการเสี่ยงโชคเก็งกำไรก็ได้การลงทุนก็ได้นะครับช่วงนี้ค้าขายดีครับนะแล้วก็มีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือหรือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับให้การสนับสนุนช่วยเหลือทางด้านการเงินก็ได้นะอันนี้สำหรับชาวราศีเมษนะครับในช่วงเดือนนี้ถือว่าการเงินเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะครับ ค่อยไปในทิศทางที่ดีมากด้วยซ้ำไปนะครับ นะ สิ่งแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะสำหรับชาวราศีเมษในเดือนนี้นะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องดีไปแล้ว <laughs> พูดถึงเรื่องดีไปแล้วคราวนี้นะสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของ อุบัติเหตุความขัดแย้งความรุนแรงนะครับความเสียหายที่จะเกิดขึ้นอย่าง ฉับพลัน ความเสียหายที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะอะไรครับเพราะว่าเพราะว่านะดาวประจำตัวของชาวราศีเมษก็คือดาวอังคาร เลขสามเนี่ยครับคือดาวอังคารตอนนี้โคจรอยู่ในภพนะอยู่ในภพปัตตนินะราศีตุลนะได้ตำแหน่งเป็นประปะคือไม่มั่นคงอ่อนแออ่อนกำลัง นะเป็นประนะนะครับในขณะเดียวกันมีดาวอะไรครับมฤตยูนะดาวมฤตยูเลขศูนย์เนี่ยดาวมฤตยูนะครับนะโคจรทับลัคนานะทับลัคนาอยู่นะครับแล้วก็เล็งกับดาวอังคารเนี่ยอยู่ตรงข้ามกันเขาเรียกว่าเล็ง นะครับโดยมีอะไรครับมีเสาเลขเจ็ดเนี่ยนะครับนะไดเสามุมนี้เขาเรียกว่ามุมเกณฑ์หรือมุมคาด ทำมุมคาดถึงอะไรครับมฤตยูทำมุมคาดถึงอังคาร โอ้นะเพราะนั้นดาวบาปเคราะห์นะครับดาวบาปเคราะห์หลักๆเลยทำมุมคาดถึงกัน อันนี้ต้องระมัดระวังนะครับในขณะเดียวกันอะไรอีก เลขแปดพระราหู จรร่วมเรือนกับอังคาร เดินเข้าหามฤตยูนะดาวมฤตยูเดินเข้าหาราหูราหูเดินเข้าหามฤตยูนะครับจรร่วมเรือน เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยต้องระมัดระวังความรุนแรง นะความรุนแรงนะอุบัติเหตุนะสิ่งที่เกิดขึ้นความเสียหายที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันภัยพิบัติยังคงมีอยู่ไหมก็ยังคงมี ถ้าถามเรื่องของภัยพิบัติทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่ออะไรนะ โดยภาพรวมอ่าโดยภาพรวมนะครับโดยภาพรวมนี้ถือว่าเป็นดวงดวงโลกดวงเมืองประเทศไทยด้วยนะ นะครับนะก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอุทกภัยก็ได้นะอัคคีภัยก็ได้อุทกภัยก็ได้แผ่นดินไหวได้หมด ได้หมดเพราะนั้นก็ต้องระมัดระวังจะทำอะไรเนี่ยต้องระมัดระวัง ดาวอยู่มุมอย่างนี้นะครับ ดาวอยู่มุมอย่างนี้เนี่ยต้องเตือนกันทุกราศีแล้วครับผมจะเตือนทุกราศีแหละเพราะเพราะดาวมุมเนี่ยอยู่อยู่อย่างนี้ตั้ง ตลอดทั้งเดือนเลยนะตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือนเลยเพราะนั้นก็ต้องเตือนกันทุกราศีนะครับเตือนกันทุกราศีอยู่แล้ว ในเรื่องเกี่ยวกับความขัดแย้งอุบัติเหตุนะความเสียหายที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นอย่างฉับพลันหรือว่าภัยพิบัติต่างๆนะครับเพราะนั้น ในช่วงนี้เราก็ต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติรอบคอบไม่ประมาทนะมีสติรอบคอบไม่ประมาทอันนี้ช่วยได้เยอะเลยช่วยได้เยอะมากๆถ้าเรามีสติรอบคอบไม่ประมาทปัญหาต่างๆก็จะลดน้อยลงหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้แต่ถ้าให้ดีนะครับนะมันทำบุญนะนะมันทำบุญทำทานสวดมนต์ไหว้พระนะมีน้ำใจคนรอบข้างอันนี้ยิ่งเป็นตัวเสริมช่วยเข้าไปอีกนะเป็นตัวเสริมช่วยเข้าไปอีกทำให้ปัญหาต่างๆมันลดน้อยลงไปมากลดน้อยลงไปมากนะครับเพราะนั้นช่วงนี้ใช้ชีวิตอย่างมีสติรอบคอบไม่ประมาทนะครับจะทำอะไรก็ตามนะ และปัญหาต่างๆก็จะลดน้อยลงหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะครับ ส่วนโฉลกโชคลาภของชาวราศีเมษในเดือนนี้นะครับวันที่ดีได้แก่วันที่หนึ่งถึงสาม หนึ่งถึงสาม แล้วก็แปดถึงสิบสี่ แปดถึงสิบสี่ แล้วก็สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด แล้วก็ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ นะครับส่วนทิศที่ดีนะครับมีสามทิศนะได้แก่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับตะวันออกเฉียงเหนือกับตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ทิศตะวันตกเฉียงใต้สามทิศครับตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกเฉียงใต้และตะวันตกเฉียงใต้ บุคคลที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้นะครับมีสองกลุ่มนะกลุ่มแรกบอกไปแล้วคือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอานะครับคนในครอบครัวเราก็ได้หรือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราให้การเคารพนับถือก็ได้นะครับนะอาจจะเป็นพระก็ได้นะเป็นพระได้นะเป็นพระนะครับหรือเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็เป็นผู้หญิงครับนะส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นผู้หญิงนะโดยมีลักษณะก็คือเป็นผู้หญิงที่อาจจะชอบแต่งหน้าชอบแต่งตัวสักนิดหนึ่งอ่านะชอบแต่งหน้าชอบแต่งตัวอารมณ์ดีเป็นผู้หญิงที่อารมณ์ดีนะครับ คุยสนุกเฮฮานะกลุ่มนี้ก็จะนำโฉลกโชคลาภมาให้ด้วยเช่นกันนะครับส่วนทางด้านความรักนะครับความรักของชาวราศีเมษนะในเดือนนี้นะครับท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วภาพรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับอยู่ในเกณฑ์ดีแต่อาจจะมีเรื่องขัดอกขัดใจผิดใจกันบ้างทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่าดาวชุดนี้แหละครับนะ โดยเฉพาะตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ดนะดาวพุธดาวอาทิตย์เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับนะมีดาวอังคารเข้าไปร่วมด้วยนะ อังคารกับพุธเนี่ยเป็นคู่วิวาทะนะคู่ทะเลาะนะคู่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะดาวอาทิตย์กับดาวอังคารก็เป็นคู่ศัตรูกันอีกเออเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับในช่วงนี้เนี่ย ชาวราศีเมษอาจจะมีปัญหากับอะไรครับ กับคู่ครองนะที่จะเป็นเพศตรงข้ามหรือเป็นหุ้นส่วนเองได้เลยนะครับอ่าแต่แต่ในนี้เราคุยเรื่องของความรักเพราะนั้นก็อาจจะมีปากมีเสียงมีเรื่องผิดอกผิดใจกับคู่ครองได้นะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอะไรครับเกี่ยวกับทิฏฐิด้วยนะเออเป็นเรื่องของทิฏฐิ เอ่อจริงๆแล้วไม่ค่อยมีอะไรมากครับเป็นเรื่องของทิฏฐิการอยากเอาชนะค้าคานกันมากกว่านะฮะถ้าลดทิฏฐิลงได้ปัญหาน้อยเลยหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะครับอ่าในตอนนี้นะในตอนนี้นะครับเพราะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะเรื่องของการใช้อารมณ์นิดหนึ่งโดยเฉพาะในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ดนะอาจจะมีเรื่องขัดอกขัดใจกับคู่ครองได้แต่พอหลังจากนั้นไปแล้วทุกอย่างก็จะค่อยๆขยับไปในทางที่ดีขึ้นอ่าดีขึ้นนะครับถามว่ามากไหมก็ไม่ได้มากแต่ในทิศทางก็จะโอเคขึ้นนะโอเคขึ้นเบาลงอ่ะ นะสถานการณ์ต่างๆก็จะคลี่คลายเบาลงและก็มีเกณฑ์นะมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลนะครับนะไปกับแฟนเนี่ยไปคู่ครองนะชาวราศีเมษอาจจะเดินทางไปกับคู่ครองไปเอ่อไปเที่ยวพักผ่อนก็ได้นะครับหรือจะไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมได้หมดนะครับนะอาจจะไปต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศก็ได้นะไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ได้นะก็เป็นไปตามสถานการณ์ต่างๆแล้วกันนะครับก็พิจารณาดูนะครับโดยภาพรวมก็เป็นลักษณะอย่างนี้อย่างนี้นะครับสำหรับท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ส่วนคนโสดอ่ะคนโสดก็มีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจนะครับแต่คนถูกใจที่ว่านี้ในเดือนนี้นะครับเนี่ยอาจจะชาวราศีเมษอาจจะรู้สึกว่ายังไม่ค่อยลงตัวยังไม่ค่อยคลิกยังไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับอ่าเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็คบคบคุยคุยพอให้หายเหงาพอได้ครับ คบคบคุยคุยพอหายเหงาได้อยู่ได้อยู่นะครับครับทั้งหมดก็เป็นคำทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษประจำเดือนพฤศจิกายนสองห้าหกสี่นี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ